ครับผมต้องแนะนำตัวนะครับผมอเนกศิริพานิชกร ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัย และบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ ในเจตนาของการดำเนินการ ที่ใช้เสียงเป็นสื่อ ก็พยายามที่จะ พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะครับและการเปลี่ยนแปลงไป และทำให้เกิด สิ่งที่เราเรียก innovation นะครับหรือ depth in technology ต่างๆ ที่เกิดขึ้น ในโลกเรานะครับในระยะห่วงเวลาประมาณ 2-3 ปีนี้จะเห็นล่าเห็นหลังเลยว่าการที่เราจะมี การดำเนินการในชีวิตนะครับที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดมากๆนี้เนี่ย เราจะดำเนินการอย่างไร ในเบื้องต้นเรียนอย่างนี้ครับว่า ตัวสำนักวิจัยนะครับซึ่งเรียกชื่อย่อว่าสวท.นะครับ เรามี บุคลากรนะครับที่ดำเนินการผ่านศูนย์วิจัย ซึ่งเจ้าศูนย์วิจัยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ลักษณะของ ความแม่นยำนะครับหรือประสบการณ์ในเชิงลึก เรามีทั้งหมดประมาณ 13-14 ศูนย์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ผมว่าหลายท่านอาจจะเคยไปทานอาหารนะครับ ในร้านอาหารที่มีมาตรฐานค่อนข้างดีหรือในเรือสำราญเนี่ยนะครับ เราจะเห็น ตราสัญลักษณ์นะครับ ของศูนย์ที่ให้บริการมาตรฐานทางด้านการท่องเที่ยว ซึ่งอันนี้ก็เป็นภารกิจสำคัญที่เราเข้าไปรับรองนะครับทั้งเรือบริการทั้งร้านอาหารต่างๆว่า มีมาตรฐานเต็มที่แล้วหรือไม่ กลุ่มที่2นี่ก็เป็นกลุ่มโลหะการนะครับก็อาจจะได้แก่พวก ของการดำเนินการเกี่ยวกับการทดสอบนะครับการปรับเทียบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเชื่อมนะครับหรือการตรวจสอบที่เรียกว่าเป็นการตรวจสอบโดยวิธีไม่ทำลายซึ่งอันนี้ ในวงการวิศวกรรมนั้นเนี่ยเราต้องถือว่าการเป็น มาตรฐานที่เรียกว่า standard และการเป็น lab ทดสอบที่ว่า test lab นะครับเป็นสาระสำคัญในการถ่ายโอนเทคโนโลยี ในครั้งนี้เนี่ยผมขออนุญาตที่จะเกริ่นไปถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากนะครับใน 2-3 ปีที่ผ่านมา ผมอาจจะเริ่มต้นที่ภาคการเรียนการสอนก่อน เมื่อประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วผมได้มีโอกาส พูดคุยกับท่านรองอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านจุมพล สำเภาพล ท่านก็บอกผมว่า โรงเรียนที่ให้บริการสำหรับประถมเล็กนะครับ ไปยันประถมต้นเนี่ย นะครับ ประมาณสักป.1 ถึงป.5 ป.6 นะครับ ในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมดซึ่งเข้าใจว่า มีบริการอยู่ประมาณสัก 400,000 คนนะครับ เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วที่ผมได้พบท่านรองผู้ว่า ท่านกล่าวกับผมว่า นักเรียนที่เข้ามาเรียนในระบบของกรุงเทพมหานคร ซึ่งอันนี้เป็น ตัวแทนของ พี่น้องพวกเรานะครับ ลูกหลานพวกเราซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนกลางๆนะครับ ไม่ถึงขนาดที่ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่โตเหมือนโรงเรียนเอกชนทั่วไป ก็มีนักเรียนเข้ามาใช้บริการประมาณ 240,000 คน ซึ่งผมรับทราบข้อมูลตรงนั้น ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ แล้วเหตุตรงนี้เองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงกระบวนการจัดการเรียนการสอนกรุงเทพมหานคร จากการที่เขาเคย service ได้ประมาณสัก 400,000 เหลือ 240,000 เนี่ย ดังนั้นเขาก็เลยปรับ นะครับชั้นเรียนเนี่ยเริ่มตั้งแต่ป.1 ไปป.6 แล้วก็เพิ่มเป็นม.1 ถึงม.3 นะครับ บางโรงเนี่ยมีนักเรียนน้อยลงเนี่ยก็พยายามปรับไปเป็นมัธยมปลาย 5 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีผลเห็นหน้าเห็นหลังนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในปีนี้นะครับ สิ่งที่เราพบก็คือว่ามีคนเกิดน้อยลงนะครับ แต่เดิมนั้นเนี่ยมีคนเกิดประมาณสัก 1,100,000 คนนะครับสำหรับเด็กเกิดใหม่ ปัจจุบันนี้เด็กเกิดประมาณ 600,000 คน อันนี้หมายถึงเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะครับ เป็นข้อมูล 5 ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะหายจากระบบไปประมาณ 500,000 คน คนพวกนี้เมื่อเข้าไปเรียนหนังสือในระดับเล็กเนี่ยจนเข้าถึงมหาวิทยาลัยเนี่ย ในปีที่แล้วเนี่ยมีคน ที่สามารถเข้ามาเรียนนะครับ โดยที่มหาวิทยาลัยจัด ที่นั่งให้นักเรียนที่เข้ามาเป็นนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยรวมแล้วประมาณสัก 700,000 ที่นั่งนะครับ แต่มีคนมาสมัครจริงๆประมาณ ผมเข้าใจว่าตัวเลขประมาณสัก 350,000 คนเอง ดังนั้นเนี่ยจะมีนักเรียน นะครับจำนวนหนึ่งซึ่งหายไปนะครับ ผมว่าส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ว่าทุกคนที่เกิดไม่ได้เข้ามาในมหาวิทยาลัยทั้งหมดนะครับ แล้วตัวเลขที่เราพบก็คือว่ามีนักเรียนบางคนเนี่ย นะครับมีความคิดสมัยใหม่ขึ้น มีการทำเรียกว่า step education ก็หมายว่าพอเขาเรียนจบม.ปลายแล้วเขาก็ประสงค์จะไป ดูโลกภายนอก อาจจะทำงานสัก1 ปีแล้วกลับมาเรียนใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปียากลำบากของมหาวิทยาลัย แล้วพบว่า มหาวิทยาลัยบางแห่งเนี่ยมีนักเรียนไม่ครบนะครับ และก็เป็นภาระสำคัญที่จำเป็นจะต้องดำเนินการเพื่อหางบประมาณในการดำเนินการ ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นลักษณะเช่นนี้เนี่ยนะครับ ในอนาคตเราจะพบว่าเราจะมีนักเรียนนะครับที่มีอายุประมาณ 18 ถึง 21 22 เนี่ย เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยน้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีความจำเป็นจะต้องดำเนินการเอาความรู้นะครับ ไปทำการต่อยอดนะครับ เพิ่ม อาจจะเรียกว่าเป็นลักษณะของ retrain คือมาอบรมใหม่นะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงอุตสาหกรรมและก็ธุรกิจต่าง คำว่า retrain นี่เป็นสาระสำคัญ ซึ่งเข้าใจว่าจากปีนี้ไปนะครับตลอดไปสักประมาณ 10 ปีข้างหน้าเนี่ย retrain เราจำเป็นจะต้องเอาคนเนี่ยนะครับมาดำเนินการในการที่จะมาฝึกฝนใหม่นะครับ นอกจากนักเรียนในกลุ่มที่เป็นผู้ที่ทำงานนะครับ เราเรียกนี้ว่าเป็น working adult education นะครับ ผมยังคิดว่า สังคมเราขณะนี้เนี่ยเข้าสู่รูปแบบของสังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีผู้สูงอายุนะครับจำนวนหนึ่งซึ่ง เกษียณอายุนะครับอาจจะเป็นเกษียณอายุราชการหรือเกษียณจากเอกชนก็ตามเนี่ย พวกนี้จะมีทักษะที่ทำงานมาทั้งชีวิตนะครับ แต่เมื่อเกษียณแล้วเนี่ย สิ่งที่มหาวิทยาลัยน่าจะเติมให้ก็คือเอาเรื่องของ Senior Education นะครับมาดำเนินการจัดการ ผมยกตัวอย่างเช่น มีวิศวกรท่านหนึ่งเนี่ยเป็น ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ท่านก็ดำเนินชีวิตของท่านมาโดยปกติ แล้วก็ในประมาณ 10 ปีหลังนี้ท่านก็เป็นผู้บริหารนะครับจนกระทั่งถึงผู้บริหารเกือบๆระดับสูงสุด แต่สิ่งที่ท่านพบคือหลังจากที่ท่านเกษียณไปแล้วนะครับ ความรู้ความสามารถที่เขาดำเนินการในฐานะผู้บริหารของ องค์กรขนาดใหญ่มากๆเนี่ยประสิทธิ์การไฟฟ้าให้ประเทศไทยเนี่ย อาจจะไม่สามารถดำเนินชีวิตในลักษณะของการทำงานได้ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนี้เป็นวิศวกรผมก็คุยกับท่าน ถ้าผมบอกว่า ถ้าเกิดว่าผมเอาพี่มา ทำการสอนเนี่ยนะครับ ในเชิงความรู้ที่เคยเป็น ท่านผู้นี้เป็นวิศวกรโยธา เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาความรู้ทางวิศวกรรมโยธา ซึ่งอัปเดตไม่ว่าจะเป็นเรื่องมาตรฐานเรื่อง ของกฎหมายหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มาสอนคนกลุ่มนี้เนี่ยผมก็จะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มนะครับ แล้วก็ช่วยทำให้ อันที่หนึ่งก็คือทำให้เนื่องจากมีประสบการณ์เยอะก็ทำให้ ผลผลิตหรือผลิตภาพที่เรียกว่า productivity นั้นสูงขึ้นนะครับ การปล่อยให้คนกลุ่มนี้เนี่ยไปดำเนินการหางานทำในลักษณะของการ ใช้เฉพาะ แรงนะครับ ซึ่งก็จะสวนทางกับปัญหาสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังคงต้องเอาพวกนี้กลับมานะครับ แล้วทำการ retrain หรือ reskill ใหม่ ผมเชื่อว่าวิธีการอย่างนี้ถ้ามหาวิทยาลัยทุกแห่งดำเนินการทำเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่าเราสามารถที่จะจัดการเรื่องการเรียนการสอนได้ ประเด็นพวกนี้เนี่ยที่พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ เรามีระบบเรียกว่าเป็นธนาคารเครดิต ความหมายคือว่าถ้าเราแบ่งวิชานะครับ ไม่ว่าจะสอน คนในกลุ่มที่เรียกว่า working adult education นะครับ หรือคนในกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุที่เรียกว่า senior นะครับ education เนี่ย ให้ท่านมาเรียนนะครับ มาเรียนอาจจะลักษณะของการเรียนที่ปัจจุบันนี้ก็มีแพลตฟอร์มนะครับในการใช้ออนไลน์เยอะแยะเลย อาจจะเรียนเป็นวิชาย่อยๆนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า micro credential นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำผลการเรียนซึ่งผ่านการประเมินเนี้ยนะครับ ในกรณีของเด็กๆที่อยู่ในช่วงวัยทำงานเนี่ยนะครับ ก็อาจจะ นำมาเปรียบเทียบเป็นเครดิตนะครับหรือหน่วยกิตแล้วก็สามารถที่จะเข้ามารับปริญญาในมหาวิทยาลัยได้นะครับ ส่วนผู้ใหญ่นั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าวิธีการที่เราจะทำอย่างนี้เนี่ยเราจะทำให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเดิมนะครับแล้วก็ ขาดทักษะจากงานที่เคยทำอยู่นะครับกลายเป็นผู้บริหารเนี่ยก็สามารถจะกลับย้อนกลับไปเป็น ผู้ปฏิบัติงานในเชิงวิชาการที่เรียกว่าวิชาชีพได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับในครั้งต่อไปเนี่ยผมก็จะมีรายละเอียดนะครับมาเล่านะครับให้ฟังว่า วิธีการของมหาวิทยาลัยนะครับในเรื่องการจัดเรียนการเรียนการสอนในเรื่องงานวิจัย แล้วก็ในเรื่องของบริการวิชาการเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร ผมขออนุญาตในช่วงท้ายของการดำเนินการเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่า Technology Easy Talk นะครับ by ISTRS นะครับ หรือการพูดคุยนะครับทางด้านเทคโนโลยีแบบง่ายๆโดยสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ผมขออนุญาตพูดถึง ยุคปัจจุบันนี้ซึ่งเรากำลังข้ามผ่านนะครับกระบวนการที่เรียกว่าจากอนาล็อกเนี่ยไปเป็นดิจิทัลนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเห็นเปลี่ยนแปลงมากๆเลยเนี่ยผมยกตัวอย่างนะครับ ผมไปอ่าน article อันหนึ่งใน Facebook นะครับซึ่งเป็นเพื่อนผม เขาก็เขียนมาว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยในขณะนี้เนี่ยทุกคนก็เรียกร้องว่ารายได้น้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องเราที่ขับรถแท็กซี่เนี่ยก็มีรายได้ลดลงนะครับ แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าคนที่ขับ Grab นะครับลักษณะ Grab นี่เป็น Grab มอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ส่งของให้กับตามออฟฟิศต่างๆในเวลากลางวันตอนเย็นก็เข้าไปรับอาหารนะครับหรือจะเป็นยี่ห้ออื่นๆเช่น food ต่างๆนะครับเป็น food delivery เนี่ยพวกนี้กลับมีรายได้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่าถ้าเราไม่สามารถปรับตัวเราเองได้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตทั้งหมดเนี่ย มันก็จะล้มเหลวนะครับและในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนไป ถ้าพวกเราจำกันได้นะครับคนที่มีอายุ ที่อยู่ในวัยทำงานสักประมาณปี 2530 ถึง 32 นะครับ ในครั้งนั้นเนี่ยมีนวัตกรรมอันใหม่ ของโลกในขณะนั้นนะครับซึ่งเขาบอกว่า นวัตกรรมชิ้นนี้มันเปลี่ยนโลกนะครับผมเองก็มีประสบการณ์ในการดำเนินการผมเป็นวิศวกรผู้ออกแบบในสมัยก่อนนั้น เวลาที่เราเขียนแบบเสร็จเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องขับรถนะครับเอาแบบของเราเนี่ยไปให้ช่างเขียนแบบ เช่นผมอยู่ที่ แถวธนบุรีนะครับบางมดเขตจอมทองเนี่ยต้องเอาแบบเนี่ยขับรถไปส่ง ผู้เขียนแบบผมซึ่ง อยู่ไปถึงเมืองนนทบุรีนะครับในบริเวณวัดเขมาภิรัตารามเนี่ยก็ใช้เวลาในการเดินทางมาก ในปี 32 นะครับประมาณนั้นนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เรียกว่า facsimile หรือเราเรียกสั้นๆว่า fax นะครับ facsimile นี่ที่เป็นภาษาลาตินนะครับแปลว่าการเอาสิ่งของเนี่ยมาทำการ copy นะครับไอ้เครื่องแฟกซ์ตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ใช้งานโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไป เรามีเอกสารแล้วก็ส่งแฟกซ์ไปนะครับผมเชื่อว่าน้องๆบางคนในขณะนี้เนี่ย อาจจะไม่ทราบเลยว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการใช้เครื่องแฟกซ์ เหล่านี้นี่เองเนี่ยเป็นผลผลิตของการ เกิดนะครับนวัตกรรมในยุคต่างๆนะครับ ปัจจุบันนี้หลายสำนักงานเนี่ยเริ่มเก็บเครื่องแฟกซ์ไปแล้วนะครับ สาเหตุเพราะว่าเราสามารถติดต่อสื่อสารได้นะครับในอดีตพื้นๆเลยก็ผ่านทางเว็บไซต์นะครับมีอีเมลมีอะไรต่างๆและเขาเชื่อกันว่าการส่งข้อมูลข่าวสารที่เป็นเว็บไซต์และเป็นอีเมลเนี่ยที่ผ่านคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยภายใน 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยเดสก์ท็อปและโน้ตบุ๊กเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็หลาย Search Engine เนี่ยนะครับอย่างตัวอย่างเช่น Google เนี่ยเขาก็ประกาศมาแล้วว่า ในอนาคตถ้าใครไม่ทำแพลตฟอร์มบน mobile หรือมือถือเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถ search เจอนะครับโดยผ่าน Engine ตัวนี้ได้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการในการปรับปรุงตัวเองนั้นเนี่ยเป็นสาระสำคัญ เพียงแต่ว่าเราจำเป็นจะต้อง เข้าใจนะครับว่ากระบวนการในการปรับเปลี่ยนนั้นเกิดอะไรขึ้น ในยุคที่เรียกว่าเป็น Digital Transformation เนี่ย ผมทิ้งท้ายไว้นะครับในครั้งนี้ว่า ยุคสมัยของ SME ที่เราเรียกว่า Small Medium Enterprise เนี่ย มันถูกขับเคลื่อนเปลี่ยนเป็น IDE นะครับคำว่า IDE ในที่นี้คือ Innovative Driven Enterprise ก็หมายความว่าเป็นวิสาหกิจ เป็นร้านค้า เป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนผ่าน Innovation นะครับ Innovation นี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆเห็นภาพเลย เราเคยใช้บริการไปรษณีย์ไทย เวลาที่เราส่งของไปนะครับ สิ่งที่เราพบก็คือว่า บางครั้งเราไม่อยู่ที่บ้านนะครับ ไปรษณีย์เขาก็กังวลว่าเราไม่สามารถรับพัสดุไปรษณีย์ได้ ท่านก็จะเขียนใบสีชมพูบอกว่ามีไปรษณีย์1ชิ้นนะ ให้ท่านไปรับไปรษณีย์นี้ที่ไปรษณีย์ราชบูรณะ เราก็จำเป็นจะต้องขับรถตรงนี้นะครับในวันที่เราเห็นใบนี้แล้วก็ไปรับสิ่งของนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกินไปเนี่ยเขาก็จะเอาสิ่งของนี้กลับคืนไป แต่ถ้าเราดูวิธีการในการส่งของนะครับ ในยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับ ในบริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ยก่อนที่จะมาส่งของท่านเนี่ย เขาจะถามท่านว่าท่านพี่อยู่แถวนั้นเปล่า ผมกำลังจะไปส่งของนะครับ ถ้าเราบอกว่าเราไม่อยู่เนี่ย สิ่งที่เขาถามมาคือบอกว่างั้นตอนนี้พี่อยู่ไหน พี่จะไปตรงไหนในเวลาประมาณเนี้ย เดี๋ยวเขาจะจัดส่งไปให้นะครับ เพราะฉะนั้น ในบริบทของการดำเนินการการส่งพัสดุในอดีตนั้นเนี่ยมันถูกแก้ไขปรับปรุงด้วยนวัตกรรม ซึ่งนวัตกรรมนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีเทคโนโลยีมากๆนะครับหลายเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ ย้อนไปในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของดิจิทัล พวกเราเดินท่องเที่ยวนะครับไปในช็อปใน mall ต่างๆแล้วพบว่า ตอนนี้เนี่ยในการซื้อของผ่าน ห้างสรรพสินค้าเนี่ยมีปริมาณที่ลดลงแล้วก็หลายคนเนี่ย เลือกและพอใจที่จะซื้อของออนไลน์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการของของออนไลน์เนี่ยกลับขายได้ดีกว่า ดังนั้นวิธีการที่จะต้องทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงยุคสมัยจริงๆเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ผมฝากพวกเราว่าในครั้งต่อไปนะครับเราจะมาลงในรายละเอียดพวกนี้นะครับดูว่ากระบวนการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านนวัตกรรมในทาง ดิจิทัลนะครับหรือปัญหาวิศวกรรมนะครับที่เราเห็นทั่วๆไปเนี่ย ผมและทีมงานก็จะนำเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหวังว่า ในการเปิดประเดิมนะครับพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยที่เราพูดถึงการพูดคุยเทคโนโลยีง่ายๆโดยสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนี้ จะได้รับความสนใจจากทุกท่านนะครับ มีประเด็นปัญหาอะไรสามารถที่จะส่งคำแนะนำมาได้นะครับเราก็จะพยายามปรับปรุงเรื่องเหล่านี้เนี่ยเพื่อทำให้การพูดคุยในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่อง innovation เนี่ยเป็นเรื่องง่ายและใกล้ตัวและเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับผมขออนุญาตที่จะปิดในครั้งประเดิมครั้งที่1นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ